สวัสดีครับ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วเนี่ย การเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันมาพร้อมกับพลังและก็ความรับผิดชอบที่ใหญ่มากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าอะไรที่ควรทำเพื่อสร้างฐานแฟนที่แข็งแกร่ง แล้วอะไรที่ห้ามทำเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เจอปัญหาใหญ่ ๆ ตามมาทีหลัง ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ รู้ไหมครับว่าหัวใจของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์จริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ยอด follower เลยนะ แต่มันอยู่ที่คำคำนี้ต่างหากครับ การสื่อสารอย่างมีความรับผิดชอบ คำนี้แหละครับ คือแก่นหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย และทำไมคำว่ารับผิดชอบถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าทุกอย่างที่เราโพสต์ลงไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูดแค่ไม่กี่คำ รูปภาพหนึ่งรูป หรือวิดีโอสั้นๆ ทั้งหมดเนี้ยมันมีพลังครับ มันมีพลังที่ส่งผลกระทบต่อความคิด ความรู้สึกของคนอีกเป็นร้อยเป็นพันหรืออาจจะเป็นล้านคนเลยก็ได้ ในโลกความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการเข้าใจกฎเกณฑ์ต่างๆ เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำคอนเทนต์ทุกคน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ part แรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ ข้อควรทำ ตรงนี้เราจะมาดูกันว่า เคล็ดลับที่จะสร้างพลัง แล้วก็สร้างความผูกพันกับผู้ติดตาม ให้เขารักแล้วก็พร้อมจะ support เราจริง ๆ เนี่ย มันต้องทำยังไงบ้าง นี่คือสี่เสาหลักเลยนะครับสำหรับการสร้างอิทธิพลในเชิงบวก หนึ่ง. คือเล่าเรื่องจากประสบการณ์จริง สอง. ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์มีคุณค่า สาม. เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด และ สี่. สื่อสารให้มันเรียบง่าย เข้าใจง่าย ทั้ง สี่ อย่างนี้แหละครับ พอมันมารวมกันปุ๊บ มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นเหมือนฐานที่สำคัญที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อนะครับ มาที่เสาหลักข้อแรกที่ว่ากันว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยนะ คือความเป็นตัวของตัวเอง คือต้องยอมรับว่าคนดูสมัยนี้เขาดูออกนะครับว่า ใครจริงใจ ใครเฟกใครที่แค่พยายามจะขายของ ความจริงใจเนี่ยมันคือการกล้าแชร์เรื่องจริง ๆ ของเรา ไม่ใช่แค่ภาพสวยๆ perfect ไปซะทุกอย่าง มันคือการสร้างความไว้ใจ สร้างความผูกพันที่มันจะอยู่ได้นาน ในขณะที่ถ้าเรา fake คนดูก็จะรู้สึกได้ แล้วสุดท้ายเขาก็จะแค่เลื่อนผ่าน แล้วก็ลืมเราไปอย่างรวดเร็วเลย แล้วนี่คือเป้าหมายหลักเลยครับ การที่จะทำให้คนติดตามเราไปนานๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากคอนเทนต์ที่ฉาบฉวยนะ แต่มันมาจากการที่เราให้คุณค่าอะไรบางอย่างกับเขาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆ เทคนิคดีๆ หรือแม้กระทั่งแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต หรืออาจจะเป็นแค่การแชร์วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ในชีวิตจริงก็ได้ คอนเทนต์แบบนี้แหละครับ ที่จะทำให้คนอยากอยู่กับเราไปยาวๆ เอาล่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการสร้างคุณค่าไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นคือหัวใจของการสร้างฐานแฟนคลับเลย แต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน เป็นเหมือนกับดักที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่เราสร้างมาได้ในพริบตาเดียว พอเรารู้ข้อควรทำแล้ว ทีนี้เรามาดูส่วนที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือข้อควรระวังครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่มันอาจจะร้ายแรงมาก ขอย้ำคำนี้เลยนะ ขอยืมคำจากแหล่งข้อมูลมาพูดเลยว่า part นี้คือส่วนที่อันตรายที่สุด อันตรายที่สุดสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ทุกคน เพราะถ้าพลาดในเรื่องพวกนี้ไปเนี่ย ผลกระทบมันรุนแรงมาก ทั้งเรื่องชื่อเสียงแล้วก็เรื่องกฎหมายด้วย ถ้าพูดถึงความเสี่ยงด้านกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเราตอนนี้ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่อง พี ดี พี เอ ครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือกฎหมายที่เกี่ยวกับการเอารูปหรือข้อมูลของคนอื่นมาใช้ ซึ่งถ้าเราทำไม่ถูกต้องเนี่ย โอกาสที่จะโดนฟ้องร้องมีสูงมากเลยครับ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดีล่ะ เอางี้ครับจำสี่ข้อง่ายๆ นี้ไว้ให้ขึ้นใจเลย ข้อแรก ขออนุญาตก่อนถ่ายรูปหรือวิดีโอคนอื่นทุกครั้ง ข้อ สอง ถ้าถ่ายติดหน้าเขาชัดๆ เนี่ย ต้องได้รับความยินยอมจากเขาโดยตรงเลยนะ ข้อ สาม ถ้าคนในรูปอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ต้องให้ผู้ปกครองอนุญาตเท่านั้น และข้อสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ เลยคือ ห้ามโพสต์ข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ชื่อเต็ม หรือที่อยู่บ้าน โอเค นอกจากเรื่อง พี ดี พี เอ แล้ว ยังมีความเสี่ยงสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องการอ้างสรรพคุณเกินจริง การพูดอะไรที่มันโอเวอร์เกินไป หรือการพูดแบบไม่มีหลักฐานมายืนยัน โดยเฉพาะเวลาที่เรารีวิวสินค้าหรือบริการต่างๆ โดยเฉพาะสินค้ายอดฮิตเลยนะ อย่างพวกสินค้าสุขภาพ การเงิน หรือแม้แต่สินค้าเกษตร ต้องระวังคำพูดมากๆ อย่างคำว่ารับประกัน หายร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ เสี่ยงมากนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงเลย ทางที่ปลอดภัยที่สุดคือเล่าจากประสบการณ์ตรงของเรา เช่น จากที่ผมลองใช้มานะ หรือส่วนตัวผมว่ามัน work นะครับ อะไรแบบนี้ การพูดแบบนี้จะ safe กว่ากันเยอะเลย ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีก สาม เรื่องที่ต้องระวังมาก ๆ เหมือนกัน เรื่องแรก ลิขสิทธิ์ครับ เพลง รูปภาพของคนอื่น ห้ามเอามาใช้มั่วซั่วเด็ดขาดถ้าไม่ได้รับอนุญาต เรื่องที่ สอง ดราม่ากับการใช้คำพูดแรงๆ บูลลี่คนอื่น พยายามอย่าเอาตัวเองไปยุ่งเลยจะดีที่สุด และเรื่องที่ สาม คือการรักษาความลับ ไม่ว่าจะเป็นความลับของบริษัทที่เคยทำหรือของลูกค้า ห้ามเอามาเปิดเผยเด็ดขาด เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปทั้งหมดให้เห็นภาพชัดๆ เป็นเหมือนกฎทองคำที่เอาไปใช้ได้จริงกันเลย ภาพนี้สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ มันมีสองด้านเสมอ ด้านซ้ายคือสิ่งที่ควรทำ แชร์เรื่องจริง ให้คอนเทนต์ดีๆ เป็นตัวของตัวเอง ทำให้มันง่ายๆ ส่วนด้านขวาคือสิ่งที่ควรเลี่ยง อย่าไปยุ่งกับข้อมูลส่วนตัวคนอื่น อย่าพูดเกินจริง อย่าใช้ของมีลิขสิทธิ์ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับดราม่าจำง่ายๆ คือสร้างสิ่งดีๆ พร้อมกับป้องกันความเสี่ยงไปพร้อม ๆ กันครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อความที่สำคัญที่สุดไว้นะครับ คือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย มันไม่ใช่การพยายามเป็นคนที่ perfect ที่สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง แต่มันคือการที่เราต้องรับผิดชอบกับทุกๆ อย่างที่เราโพสต์ ทุกๆ อย่างที่เราสื่อสารออกไป แค่นั้นเลยครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดตามกันก็คือ แล้วเราจะก้าวไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคุณค่าที่สร้างผลกระทบดีๆ ให้กับสังคมได้ยังไงกันละ่ะ ซึ่งคำตอบมันอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดไว้นะครับ นั่นก็คือการทำทุกอย่างด้วยความจริงใจ การเอาประสบการณ์จริง ๆ ของเรามาแบ่งปัน และที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารทุกอย่างออกมาจากหัวใจ ถ้าทำแบบนี้ได้ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สร้างคุณค่า และแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับผู้คน ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ